สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณติพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณวิชยุทธค่ะ
ปกติถ้าหุ้นลงทองมักจะขึ้นคุณธิภาแต่ว่าเมื่อคืนนี้ทำไมหุ้นก็ลงทองก็ลงครับเนี่ย
ค่ะ รอบนี้ก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะคือ
ครับผม
ค่ะ
ก่อนหน้าก็จะค่อนข้างสวนทางกันอย่างชัดเจน แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะสังเกตตัวหุ้นไม่ได้แล้วตัวที่ยังแน่นอนนะ
ครับ
ตอนนี้ที่ยังดูได้ก็ยังเป็นตัว US Dollar Index นะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้จากตัว ที่ทาง US Dollar Index มีการราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวลดลงมาสวนทางกันพร้อมกันกับตัวยูโรเองเมื่อเช้าที่มีข่าวทาง S&P มีการ downgrade เครดิตความน่าเชื่อถือของทางอิตาลีลงมา1อันดับนะคะ ก็เลยทำให้ยูโรลงมาต่ำสุดในรอบ 7 เดือนที่ผ่านมา ก็ราคาทองคำก็ตามยูโรลงมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆประมาณ 1,770 กว่าเหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ดูจากปัจจัยนี้แล้ววันนี้น่าจะกดดันพอสมควรเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะเห็นผลในเรื่องของการประชุมเฟดถ้าอย่างนั้นในกรอบวันนี้น่าจะแคบๆไหมคะ
ก็วันนี้แนวโน้มนะคะคุณโสภาคือเชื่อว่าเราน่าจะยังได้เห็นการอ่อนตัวของราคาทองคำอยู่ เพราะว่านี่เพิ่งเปิดตลาดเอเชียเท่านั้นเองนะคะ ทางตลาดยุโรปอย่างกับตลาดสหรัฐอเมริกายังไม่ได้เปิดขึ้นมาราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวลงมาแล้วประมาณ10กว่าเหรียญประมาณ10เหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ลงไปทำโลจุดต่ำสุดแถวประมาณ 1,768 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นกรอบของวันนี้ก็แนวรับเราอยากให้ดูที่ระดับ 1,745 เหรียญ 1,750 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับนะคะ แล้วก็แนวต้านก็เชื่อว่าน่าจะไม่ผ่าน 1,800 อาจจะได้เห็นนะคะประมาณ 1,790 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์กรอบวันนี้ก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังได้เห็นการย่อตัวลงมาของราคาทองคำอยู่ค่ะ
งั้นก็ณระดับนี้เนี่ยใกล้ๆกับจะชนกับแนวต้าน ถ้ามีกำไรขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วถือเงินสดนะคะ
ก็แนะนำแบบนั้นค่ะ เพราะว่าคือยังมีโอกาสในการย่อตัวต่อของราคาทองคำนะคะ
ครับผม
ค่ะ
กับ ถ้อยแถลงที่ใกล้จะมีขึ้น วันบ้านเราก็อาจจะเช้าวันพฤหัสเนี่ยยังพอจะมีแกลบให้คุ้มเสี่ยงกับการเข้าไปเก็งกำไรได้บ้างไหมครับคุณนิพา
ก็ในลักษณะนี้น่าจะเป็นในแง่ของการซื้อสะสมใช่ไหมคะคุณชยุทธก็
ครับ
อาจจะแนะนำว่าจะให้รอจังหวะการย่อตัวลงมานิดนึงก่อน เพราะว่าแนวรับแรกนี่แถวๆประมาณ 1,745 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ใช่ไหมคะ ถ้าหลุดได้ก็แนวรับต่อไปแถวๆ 1,700 จนถึง 1,720 เหรียญ ถ้าเราคำนวณดูก็ตกประมาณ 200 เหรียญจาก high เดิมจุดสูงสุด
อืม ค่ะ
1,920 เหรียญก็จริงๆ ถ้าใกล้ๆ 1,700 1,720 แถวนั้นเราถึงจะมองเป็นจุดที่จะสะสม long position เพราะว่าเราถึงว่าจะมีการ rebound ออกมา ก็น่าจะใกล้ๆกันกับวันพฤหัสแล้วก็ทางนี้ในช่วงนี้เองเราต้องระวังในเรื่องของปัจจัยค่าเงินบาทด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบทยอยสะสมเข้ามาก่อนช่วงนี้ก็อาจจะโดนในเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าค่อนข้างเร็วนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อือฮึครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปัจจัยต่างๆนะคะ ทั้งในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้น แล้วก็เรื่องของอิตาลีในที่สุดก็ downgrade จริงๆด้วยแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันให้ยูโรนั้นอ่อนค่าลงมา
ครับผม
ราคาทองคำนั้นก็เลยดิ่งลงมาหลุดระดับ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ไป แล้วก็มุมมองจากทางด้านของ YLG นะคะบอกว่าจากนี้ไปนั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปอีก แนวรับแรกนั้นให้ไว้ 1,750 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์แนวต้านอยู่ที่ 1,790 นะคะ ตอนนี้ใกล้ๆจะชนแนวต้านละ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำกำไรออกมาก่อน แล้วก็ถือเป็นเงินสด รอให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวลงไปก่อน แล้วค่อยไปทยอยเปิด long position
ครับผมในขณะที่ตลาดหุ้นไทยเองเช้าวันนี้มีการ
นะคะ
rebound ขึ้นมานะครับ แต่อย่างที่คุณโสภาบอกว่าความเสี่ยงยังดูเหมือน